สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
พี่พรีนครับ
คะ
พี่พรีนชอบเล่นดนตรีไหมฮะ
ชอบค่ะ
แล้วระหว่างเล่นดนตรีกับร้องเพลงชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลงเหรอ
ใช่แล้วพี่ก้าวล่ะคะชอบอะไร
พี่ก้าวก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันฮะเพราะว่าดนตรีเนี่ยเล่นไม่เป็นสักอย่างเลย
อ่า <laughs> งั้นเราไปร้องเพลงกันเลยดีกว่าไหม
ไปเลยไหมล่ะสวัสดีครับน้อง
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ๆอ้าวเท่าเหรอ
ก็คือเวลาร้องเพลงเนี่ยเรามีความสุขเนาะพี่ก้าวใช่ก็คือความเป็นสุนทรีเนี่ยมันสร้างความสุขให้กับเรา
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
และไม่เพียงเท่านั้นนะคะดนตรียังเป็นศิลป์และศาสตร์แห่งการพัฒนามนุษย์อีกด้วย
โอ้โห
เวลาที่เราเล่นดนตรีหรือว่าร้องเพลงเนี่ยเรามีสมาธิทำให้ทำอย่างอื่นเนี่ยมีสมาธิไปด้วยและทำได้ดีไปด้วยค่ะ
ครับ ใช่ ใช่แล้ว นี่แค่การร้องเพลงนะครับยังมีประโยชน์ขนาดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่จีจี้สุดสวยของเราจะพาไปนะครับที่คณะดุริยางคศาสตร์สาขาดนตรีแจ๊
ค่ะ ใช่ ว้าวที่ไหนคะ
ส มหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเองครับ
โอ้โห
อยากจะไปฟังดนตรีแจ๊สแล้วล่ะครับ
อยากไปเหมือนกันค่ะ
อยากไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นพบกับช่วงนี้เลยครับกับช่วง
อ่ะ
Open House on Air ดนตรีแจ๊สเขาต้องเต้นด้วยปะ
Open House on Air น่าจะเต้นนะ
แล้วนี่เขาจะสอนเต้นไหม
อย่าสงสัยนะคะว่าพี่จีจี้กำลังทำอะไรอยู่ พี่กำลังเตรียมตัวเป็น conductor นั่นเอง ซึ่งเนี่ยนะถือว่าเป็นความใฝ่ฝันของพี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วจนในวันนี้เนี่ยพี่ก็ได้มาถึงจุดนั้น ไม่ใช่ว่าได้เป็นนะ แต่ว่ามาถึงจุดที่แบบว่าสถานที่ที่เขาเนี่ยได้ผลิตนักดนตรีระดับประเทศ รวมถึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับน้องๆคนไหนก็ตามนะคะ ที่สนใจและรักในเสียงดนตรี และที่นี่ก็คือทาดา คณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตตลิ่งชัน และถ้าพูดถึงประเภทของดนตรีแล้วนะคะก็มีมากมายหลายประเภท แต่เอาเป็นว่าวันนี้ดีกว่า สิ่งที่เราจะพูดถึงเนี่ย มันจะมาแนว modern นุ่มๆ smooth แต่ว่ามีความเข้มข้นอยู่ในตัวเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากแจ๊สนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงงั้น เรามาถามกูรูผู้รู้กันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่คะเนี่ย
โอ้ครับพี่กำลังเลือกซีดีครับพอดีจะเอาไปสอน
อ๋อ อ๋อ
น้อง
งั้นเอาเป็นว่าขอรบกวนเวลานิดนึง
ๆได้เลยครับ
อยากทราบจริงๆเลยว่าวิชาแจ๊สเนี่ยสาขาวิชาดนตรีแจ๊สเนี่ยส่วนใหญ่หลักสูตรที่เนี่ยเขาเน้นเรื่องอะไรเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ถ้าหลักสูตรที่นี่เลยจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะเน้นเรื่อง perform
อ๋อ performance
เน้นเรื่องการแสดงใช่ไหมครับเพราะว่าคณาจารย์ที่นี่จะมี
อ่าฮะ
หลากหลายครับมีคือจะมีอาจารย์ประจำ7คนนะครับแล้วก็มีอาจารย์พิเศษอยู่ประมาณ
ค่ะ อือฮึ โอ
30 คนฉะนั้นจะมีความหลากหลายในเรื่องสายงาน
้ แต่ส่วนใหญ่จะแบบเน้นการแสดง
ให้ ครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็มีทั้ง
อ๋อค่ะ
perform มีทั้งประพันธ์เพลงมีทั้งเรียบเรียงเพลงแล้วก็
อ๋อค่ะ
แล้วก็การสอนด้วยครับ เช่นอาจารย์เราหลาย ๆ คนนะครับ ก็จะอยู่ในวงการเพลงแจ๊สในเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็ทั้งเพลงป๊อปด้วย เรเก้สกา อีกหลาย ๆ ทางเลือกให้นักศึกษาที่เข้ามาเรียนกับเรา สมมติว่าเราทำงานกับอาจารย์คนนี้ หรือเรียนกับอาจารย์คนนี้อยู่อาจารย์คนนี้ทำงานเกี่ยวกับด้านห้องอาร์ตด้านเกี่ยวกับการประพันธ์เพลง แล้วก็นักศึกษาก็จะตามไป
ก็อยากทราบเกี่ยวกับว่าประโยชน์ของแจ๊สที่ไม่ใช่แค่นักศึกษาแต่ว่าสำหรับบุคคลทั่วไปด้วยอะค่ะ
อันนี้ผม scope มาที่แจ๊สแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือแจ๊สเนี่ยมันจะพูดเกี่ยวกับการ improvise คือทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้สภาวะปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วก็ตอบสนองกับสภาวะปัจจุบันอย่างทันท่วงที
โหถือว่าเป็นข้อดีมากๆวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ตอนนี้นะคะพี่จีจี้เนี่ยก็ได้นัดเพื่อนไว้คนนึงซึ่งคนนี้นะคะไม่ใช่คนธรรมดาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นถึงกับสาวแจ๊สตัวแม่ของที่นี่เลยแบบว่ามีความแบบ
ยินดีมากครับ
ไม่อยากจะเมาส์ตอนนี้เอาเป็นว่าเรารีบไปหาเขาดีกว่าค่ะจะได้รู้ว่าเขาแซ่บแค่ไหนไปเลยค่ะ อ้าวพี่ออมนี่คือแค่คิดถึงพี่ออมก็เนรมิตตัวอยู่ตรงนี้เลยนี่ค่ะน้องๆค่ะสาวแจ๊สสุดแซ่บแห่งคณะดุริยางคศาสตร์ พี่ออมคะมาอยู่ตรงนี้แล้วพี่ออมจะพาจีจี้กับน้องๆไปทัวร์ไหนดีคะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูห้องซ้อมนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูห้องห้องหนึ่งมีคนกำลังเรียกว่ารวมวงกันอยู่ แต่ว่ารวมวงเพื่อทำ Final Project จบกันกำลังซ้อมอยู่นะคะ
ไปดูเลยดีกว่าค่ะพี่ออม
ได้ค่ะ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์จบนะคะ เป็น Final Project ของนี่เลยค่ะ มือเบสนะคะ พี่โดมนะคะ ที่เห็นนี่เรียกว่า double bass นะคะ
แล้วก็เบส
ใช่ โปรเจกต์จบมันก็ต้องทำให้เห็นทุกอย่างใช่ไหมคะว่าเราเรียนอะไรมาบ้าง
อ่าฮะ
เราเรียน ensemble เราเรียนการรวมวง อันนี้ก็คือพี่โดมจะเป็นคนเลือกนักดนตรีว่าอายจะเล่นกับคนนี้นะ แล้วก็ที่เห็นก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆมาช่วยกันค่ะ
ขอฟังเป็นน้ำจิ้มนิดนึงแล้วกัน
ลองฟังกันนิด ก็เมื่อกี้ดูวงบรรเลงไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เรามาที่นี่นะคะ เราต้องมาฟังคนร้องเพลงด้วยค่ะ
ยังไม่หมดอีกยังมีคนร้องให้ฟังอีก
ยังไม่หมดค่ะมีค่ะแต่ว่า
จริงเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ร้องเพลงธรรมดานะคะ อันนี้เรียกว่าอะคาเปลล่าค่ะ เป็นการรวมวงของคนร้องเพลงที่นี่เลย
ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอถามก่อนว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
จริงๆเป็นคลาสของวิชาอะคาเปลล่าแจ๊สอะคาเปลล่าครับ จริงๆอะคาเปลล่าแบบแจ๊สก็คือ มันก็คือการร้องโดยปราศจากเครื่องดนตรี แต่เราจะใช้ harmony ที่เป็นแจ๊สก็คือจะมี tension เข้าใจว่า tension ไหมฮะ tension ภาษาอังกฤษคือความเครียดใช่ไหม
ค่ะ
คือสมมติว่าคอร์ดในทางดนตรีถ้าเกิดเราใส่ tension ลงไปเนี่ยเสียงอาจจะฟังกัดมากขึ้น แต่ การกัดของแจ๊สเนี่ยเวลามันรวมกันมันทำให้มันกลมกล่อมได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรบกวนอาจารย์ช่วยโชว์ให้ดูหน่อยไหมคะ เกี่ยวกับ a cappella แจ๊ส
ครับ ก็เดี๋ยวโชว์เพลง Ode to Joy นะครับของ Beethoven one two three four
Oh, the gracious drink of joy and nature's breast, just and unjust, alike taste of her
พี่ออมคะสรุปสาขาดนตรีแจ๊สเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่ามีเรียนร้องถูกไหมแล้วก็ยังมีอะไรอีกคะ
ก็เรียนร้องรวมเป็นกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีรวมวงแล้ว จริง ๆ ก็จะมี เรียน skill ของแต่ละเครื่องเหมือนกันค่ะ
แต่อยากเห็นอ่ะ มีอะไรจะโชว์ไหม
งั้นตามที่มาเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่พาไปดู มีเยอะแยะเลย ต่อไปเราจะดูสัญลักษณ์ของเพลงแจ๊สกันดีกว่า
สัญลักษณ์ของเพลงแจ๊สมันคืออะไรคะ
ถ้าเกิดพูดถึงเพลงแจ๊สทุกคนต้องนึกถึงเสียงของแซกโซโฟนแน่นอน
อยากเห็นแล้วแหละ รีบไปดูเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตามมาเลยทางนี้ค่ะ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์รบกวนอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งเจอกันคือเคยได้ยินมาว่าเวลาคนที่พูดถึงคำว่าแจ๊สเนี่ย
ได้เลยครับ ใช่
เครื่องดนตรีที่ชนิดแรกที่คิดขึ้นมาเลยก็คือแบบแซกโซโฟน อาจารย์ทราบไหมคะว่าเพราะอะไร
ต้องเท้าความไปสมัยแจ๊สที่เป็นบิ๊กแบนด์คือจะเป็นวงแจ๊สที่เล่นให้สำหรับคนเต้น แล้วก็แซกซ์เนี่ยก็จะเริ่มมีการโซโล่เกิดขึ้นเนี่ยแซกซ์จะเป็นเครื่องแรก ๆ ที่เขาใช้โซโล่ครับ
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มา
แล้วก็จะเป็น
เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมาก
ใช่
ๆเลยนะคะขอโทษจริง
โอ้ยินดีมากเลยครับ
ๆที่มารบกวน แต่ว่าไหน ๆ มาแล้วเนี่ยอยากให้พี่เบลโชว์สักนิดนึงได้ไหม
หลังจากที่เมื่อกี้เราดูชิ้นเดียวมาแล้ว แล้วก็มาดูภาพรวมที่อาจารย์เขาบอกไว้กันดีกว่า
อ่าฮะ ภาพรวมหมายถึงว่ามีหลาย ๆ อันมารวมกัน
ใช่
หลาย ๆ แบบด้วย เราไม่ไหวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้เห็นลีลาของเราว่าแบบว้าวแบบ
เรียกได้ว่าลีลานี่กินขาด conduct คนปกติเลยนะ
ยอดใช่ปะ โหนี้สนุกมากๆเลยพี่ออม
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวพี่ก็ไหนๆจีจี้ก็มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะพาไปเรียน private class เลย
private class
เรียนร้องเพลงเลย
ร้องเพลงแบบ private class ให้เรา
ใช่ ใช่
แล้วใครจะสอนอ่ะ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
โอเคงั้น
ต่อไปว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ง่ายๆเลย
โดเรมีฟาโซลาทีโด เป็นว่าให้พี่ออมเนี่ยพูดกับน้องๆที่บ้านดีกว่าว่าส่วนน้องๆคนไหนที่สนใจในคณะนี้และรักในเสียงเพลงมากกว่าเราคือเราก็รักแหละแต่ว่าดูน่าจะไปไม่รอดนะคะถ้าเขาสนใจเนี่ยต้องทำยังไงบ้างและอยากให้พี่ออมเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
ได้ค่ะ ก็สำหรับน้องๆนะคะที่อยากเข้าสาขาแจ๊สของที่นี่นะคะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะยังไงก็อยากให้น้องๆซ้อมเยอะๆตั้งใจฝึกนะคะ เพราะว่าการเล่นดนตรีเนี่ยการซ้อมสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเกิดเรายิ่งซ้อมเยอะเราก็ยิ่งมีโอกาสเยอะนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะจะได้เข้ามาเจอกันนะคะ
เอาเป็นว่าอยากให้พี่ออมเนี่ยโชว์เสียงสักหน่อยดีกว่าเมื่อกี้เราก็ร้องไม่เยอะแล้วเราแบบเบื่อเสียงตัวเองแล้วอยากฟังเสียงพี่ออมบ้าง
แน่ใจนะคะ
โชว์สักหน่อย
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Fill my heart with song and let me sing forevermore.
ช่วงหน้ากลับมาติววิชาภาษาไทยกับอาจารย์ติ๊กกันนะครับ